ค่ะ คุณพลพัฒน์
เพราะว่า
ศิลปินนะเดินทาง
แขกมาเยอะดูเก้าอี้ด้วย
ตลอดจนพี่น้องสื่อสารมวลชนนะครับ
การทิ้งกระจาดนะครับ ก็คือด้านหน้าเวทีแห่งนี้นะครับ หลังจากทำพิธีเปิดแล้วที่ก็จะเรามีติดชื่อเอาไว้เรียบร้อยนะครับ เริ่มนะครับ เริ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็โดยคณะผู้ว่าของจังหวัดนะครับ ท่านปลัดกรุงเทพมหานครและก็คณะของท่านปลัดนะครับ ที่มาร่วมพิธี เป็นเกียรติแก่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเป็นอย่างยิ่งครับ เจ้าหน้าที่ ทุกส่วนงานนะครับประจำจุดแล้วครับ พอสักครู่ถ้าแขกจัดเก็บโต๊ะเก้าอี้โซฟานะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ เปิดบริการเหมือนเดิมนะครับ จากตีห้าสี่สิบห้าขณะนี้เริ่มเปิดบริการ ที่นะครับด้านหลังนะครับ เจ้าหน้าที่เราช่วยจัด
ภาพได้นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราระหว่างเข้า
งานบุญสำหรับการทิ้งกระจาดของ ของมูลของมูลนิธิประจำปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เราก็ทำเหมือนเดิมครับ เอ่อเราไปทิ้งกระจาดที่จังหวัดสมุทรสาครใช้เงิน ยี่สิบ ล้านบาท เป็น เป็นงานประจำปีของคน คนจีนที่ มีใจบุญมีเงินเหลือ แล้วก็มาจัดเป็นเอ่อของ ของของใช้ในบ้านแล้วก็เพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อให้ คน คนจนมา มา
ก่อนอื่น ในนามของผู้บริหารกรุงเทพมหานครต้องขอขอบพระคุณและขอชื่นชมทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นองค์กรการกุศล ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วยเหลือสังคม อยากใช้คำว่าครบวงจร ไม่ใช่แค่วันนี้ที่มีกิจกรรมทิ้งกระจาด แต่ ท่านจะเห็นว่าทางการศึกษาท่านก็ช่วย ทางด้านการแพทย์ท่านก็ทำ ทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเมื่อประสบเหตุประสบภัย ท่านก็มี กิจกรรมเข้ามาประสานร่วมมือกับพวกเราโดยรวมและกับราชการไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพแต่ทั่วประเทศ การเป็นองค์กร การกุศลของท่านนั้น ทำให้สามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้ ใช้คำว่าผู้ตกทุกข์ได้ยาก ได้อย่างดีได้อย่างครบวงจร และกิจกรรมในวันนี้ต้องถือว่าทางมูลนิธิได้รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ซึ่งประเพณีนี้จัดทุกปีนะคะ การทิ้งกระจาดเป็นการทำทานที่ยิ่งใหญ่ เป็นงานบุญที่จะทำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การนำของมาแจกจ่ายเพื่อบรรเทาทุกข์บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ก็จะเป็นความช่วยเหลือสำหรับทุกท่านที่ลำบากเหล่านี้ที่ต้องการรออยู่ ในนามของพี่น้องประชาชนทุกคน หมอขออนุญาตใช้โอกาสนี้ขอบพระคุณท่านประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง คณะกรรมการอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้กรุณาจัดงานบุญที่สำคัญในวันนี้ ขออำนวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการ ขอโมทนากับผู้ที่ได้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคข้าวของที่จะเอามาแจกทานในวันนี้ และขออานิสงส์ของการประกอบคุณงามความดีในครั้งนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ท่านทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ มีความสุขทุกวันประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านพึงประสงค์โดยชอบประกอบด้วยธรรมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับจะขออนุญาตนับถอยหลังห้านะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตัดได้เลยครับ ครับผมถือว่าเป็นการตัดริบบิ้นปฐมฤกษ์นะครับสำหรับงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี
ค้างไว้ก่อนนะคะ นะคะ